ย้อนเวลามาเป็นเมียแม่ทัพตอนที่สอง คุณฮวี่หลาน คุณฮวี่หลานคะ คุณฮวี่หลาน ใคร ใครฮวี่หลาน ฉันชื่อเชอเอมต่างหาก เอมค่อยๆสลึมสลือลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยอาการเมื่อยล้า ไร้อาการเจ็บปวดอย่างที่เธอควรจะเป็น ก่อนที่เธอจะหันมองไปรอบๆห้องอย่างแปลกตา แล้วสายตาของเธอก็ไปสะดุดเข้ากับใบหน้าของสาวหมวยหน้าตาน่ารักนางหนึ่งเข้า คุณฮวี่หลาน คุณฮวี่หลานฟื้นแล้ว เธอตะโกนออกมาด้วยความดีใจอย่างสุดเสียง เชอเอมลุกขึ้น พิงกับพนักเตียงอย่างงงๆ เด็กคนนี้เรียกใครว่าฮวี่หลาน คุณฮวี่หลานคะ คุณอยากจะกินอะไรไหม เดี๋ยวเสี่ยวผิงจะไปเอามาให้ คุณเจ็บปวดตรงไหนหรือเปล่า บอกเสี่ยวผิงได้นะคะ ที่นี่ที่ไหน แล้วคนที่ชื่อฮวี่หลานนี่คือใครหรอ มันต้องเป็นอาการข้างเคียงของคนที่เพิ่งรอดชีวิตจากการจมน้ำแน่ๆ เสี่ยวผิงมองหน้าเจ้านายอย่างสงสัย ในระหว่างที่ฮวี่หลานกำลังทานอาหารที่วางอยู่ตรงหน้าด้วยความหิวโหย ไม่แน่ว่าเจ้านายน่าจะความจำเสื่อมไปชั่วขณะ มีอะไรหรือเปล่า อุ๊ย เปล่าค่ะ เชอเอมพยายามไม่สนใจในอาการเหม่อลอยของสาวใช้ ก่อนจะยกน้ำชาขึ้นดื่มเพื่อดับกระหาย แปลกแฮะ ถ้ามันเป็นแค่ความฝัน แล้วทำไมเธอถึงรู้สึกอิ่มได้มากขนาดนี้ คิดอะไรได้ เชอเอมก็หยิกเข้าที่แขนตัวเองอย่างแรง โอ๊ย ก็ไม่ได้ฝันนี่ แล้วทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ นี่เธอ คะ ตกลงว่าที่นี่ที่ไหน แล้วฉันคือใคร เจ้านายก็คือคุณฮวี่หลาน ฮูหยินของท่านแม่ทัพหยางเหวินอี้ยังไงล่ะคะ ฮะ ฮวี่หลาน นี่มันนางเอกในเรื่องดวงใจจอมทัพที่แจนเพิ่งจะอ่านให้เราฟังไปนี่ ฮวี่หลาน ฮวี่หลานใช่ฟู่ฮวี่หลานหรือเปล่า ค่ะ แล้วสามีของฉันคือเหวินอี้ที่มีภรรยารองชื่อเฉินชูลี่ใช่ไหม ใช่ค่ะ โอ้ my god มันอะไรกันเนี่ย อย่าบอกนะว่าฉันย้อนอดีตกลับมาอยู่ในร่างของภรรยาแม่ทัพคนนั้น พระเจ้า โอ้ตึง แล้วสติของเชอเอมก็วูบไปอีกครั้ง ทิ้งให้เสี่ยวผิงวิ่งหน้าตาตื่นไปหายาดมยาหม่องมาปฐมพยาบาลให้กับเจ้านายของเธออย่างเป็นกังวล ฮวี่หลานฟื้นหรือยังอาเทียน ครับ แต่เห็นบ่าวแจ้งมาว่าความจำบางส่วนของเธอหายไป หายไป ผู้หญิงจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใคร เจ้านายจะไปเยี่ยมฮูหยินหน่อยไหมครับ ไว้กลับมาจากปรึกษาข้อราชการกับฮ่องเต้ก่อนละกัน ครับ แล้วฮูหยินรองไปเยี่ยมฮวี่หลานหรือยัง ยังครับ แต่เห็นว่าคงจะไปวันนี้เพราะนางตั้งใจจะต้มยาจีนไปฝากฮูหยินใหญ่ด้วย นางช่างมีน้ำใจ ครับ แต่ก็ไม่สามารถญาติดีกับฮวีหลานได้ มันคงไม่ใช่เรื่องแปลกมากหรอกครับเจ้านาย ก็เมื่อก่อนคุณฮวีหลานเธอเคยได้รับความรักจากเจ้านายแต่เพียงผู้เดียว พอมาวันนี้เจ้านายแบ่งใจให้กับฮูหยินอีกคน ฮูหยินคงจะน้อยใจตามประสา แต่นางก็ควรจะเข้าใจเราไม่ใช่หรอ ว่าเหตุผลที่เรารับชูหลีเข้ามามันเป็นเพราะอะไร หากนางมัวแต่เอาอารมณ์เป็นที่ตั้งแบบเนี้ย เรากับนางก็ไม่มีความจำเป็นอันใดที่จะต้องเสวนากันอีก อยู่ในจวนนี้คุณนวีหลานต้องระวังคุณสุรีเอาไว้ให้มากๆนะเจ้าคะ เราไม่ยุ่งกับนาง แล้วนางจะไม่ยุ่งกับเราได้ยังไง ปกตินางก็ไม่เคยเข้าหาเราไม่ใช่หรอ เชอเอมตอบอย่างสบายๆ ก่อนจะยกน้ำชาขึ้นมาจิบเบาๆ ชาต้นตำรับเนี่ยมันหอมดีจริงๆ นายหญิงลืมไปหรือเปล่าคะ ว่านายหญิงคือหูหญิงใหญ่ของท่านแม่ทัพหยาง เป็นหูหญิงใหญ่แต่ไม่ได้รับการยอมรับ เรายังต้องภาคภูมิใจกับตำแหน่งนี้อยู่อีกหรอ ไม่ภูมิใจ แต่นายหญิงก็ต้องรักษามันเอาไว้นะเจ้าคะ เพราะคุณสูหลีเธอตั้งใจจะเขี่ยนายหญิงออกไป เพื่อหวังจะขึ้นมาเป็นหูหญิงใหญ่แทนนายหญิง แล้ว นายหญิงก็ต้องระเหิดออกไปจากจุดนี้ยังไงล่ะเจ้าคะ เฮ้ย คิดมากนะ คนอย่างเราไม่มีทางได้ออกไปจากจุดนี้ง่ายๆหรอก ใช่ เพราะถ้าฮวีหลานออกไป แล้วเรื่องดวงใจจอมทัพมันจะจบได้ยังไง จริงไหม นางเอกมันก็ย่อมต้องเป็นนางเอกอยู่วันยังค่ำ แต่จะว่าไปก็น่าโมโหคนที่ชื่อหยางเหวินอี้ชะมัด ทำมาตั้งป้อมรังเกียจฮูหยินตัวเอง แต่พอสุดท้าย คนที่ตัวเองมองว่าไร้ค่าดันเป็นคนเดียวกับที่ช่วยชีวิตตัวเองซะงั้น ชิ ฮวีหลานนะฮวีหลานมินนางโง่ไปเชื่อสามีเฮงซวยแบบนั้นเลยให้ตายเถอะ เชอเอมบ่นในใจอย่างเขียดเคี้ยว ก่อนจะเริ่มมันนึกกังวลกับเรื่องของตัวเอง แล้วเราจะเอายังไงต่อไป เอ หรือว่าเราจะยอมตายในสนามรบเหมือนฮวีหลาน เพื่อที่เราจะได้กลับไปยังโลกเดิม ไม่ ไม่มีทางที่เราจะต้องยอมตายเพื่อผู้ชายแบบนั้น ไม่มีวัน คนที่ตายคือฮวีหลานไม่ใช่เชอเอมสักหน่อย เพราะฉะนั้นฉันในร่างฮวีหลานจะไม่ยอมพลีชีพเพื่อชายที่หลายใจแบบนั้นแน่ๆ ยอมติดอยู่ในโลกนี้ก็ยังดีกว่าที่จะต้องฟื้นไปเจอกับผู้ชายหลายใจอย่างชิน ถ้าดวงใจจอมทัพจบได้โดยที่ไม่มีใครรู้ว่านางเอกหนีหายไป ก็คงไม่ได้ต่างจากการตายจากกันหรอก แค่ไม่มีตัวตนแล้วในเรื่องก็เท่านั้น แล้วถ้าเราลักลอบเก็บสมบัติเอาไว้ใช้ยามที่หนีออกไปจากที่นี่ ก็คงใช้ชีวิตข้างนอกได้อย่างสบายๆใช้ชีวิตในโลกที่เรารู้จักดีกว่าใครๆ ก็มีความสุขมากกว่าโลกของเราเป็นแน่ ดีจริงๆ ที่เหลือก็แค่รอจังหวะหนีออกไปในตอนที่สามีของฮวีหลานพลาดท่าให้กับศัตรูก็แค่นั้นเอง เมื่อคิดได้เธอก็ยิ้มออกมาอย่างสบายใจ ไม่นานทุกอย่างก็คงแปรผันไปตามเรื่องราวของมันแหละ ถ้าไม่ใช่ฮวีหลานที่พลีชีพก็คงเป็นคนที่ชื่อสุหลีอะไรนั่น อีกอย่างถ้าเราไม่หลงรักอย่างเวินอี้สักอย่างฮวีหลานคนนี้ก็ไม่ต้องเอาชีวิตของตัวเองไปทิ้งให้เสียเปล่า ใช่ เราต้องไม่เอาชีวิตของตัวเองไปทิ้ง ในระหว่างที่คิดอะไรเพลินๆอยู่ แอด คารวะหูหยินใหญ่ แล้วก็ปรากฏใบหน้าของหญิงสาวนางหนึ่ง เป็นอย่างไรบ้างคะ น้องได้ยินข่าวมาว่าฮูหยินใหญ่สติฟั่นเฟืองดูไม่ค่อยปกติจนน้องนึกเป็นห่วงเลยต้องรีบมาเยี่ยมเพราะเกรงว่าอะไรๆมันอาจจะสายเกินไป เชอเอมนิ่งไปอย่างใช้ความคิด นี่เราไม่ได้ใช้วาจาจิกกัดเธออยู่ใช่ไหม เชอเอมพยายามประมวลคำพูดในขณะที่เซียวผิงกลับนั่งกำมือของตัวเองแน่น หล่อนโกรธและโมโหที่เห็นเจ้านายมักจะเป็นฝ่ายที่ถูกหาเรื่องมากกว่าจะเป็นฝ่ายไปหาเรื่องฮูหยินรอง เหมือนอย่างที่ซูหลีพยายามจะสร้างเรื่องให้เป็นอย่างนั้นมาตลอด จนทุกคนในจวนต่างพากันตั้งป้อมไม่ชอบนายหญิงของเธอ แต่ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วฮูหยินซูหลีต่างหากที่เป็นฝ่ายเข้าหานายหญิงของเธอก่อน มองอะไรเสี่ยวผิง มีปัญหากับฉันหรือไง เปล่าเจ้าค่ะ เชอเอมมองตามสายตาของซูหลี ก่อนจะกลับมามองซูหลีอีกครั้ง ท่านพี่ของเราคงไม่ได้มาเยี่ยมฮูหยินใหญ่นะคะ ฉะนั้นท่านก็อย่ารอให้เสียเวลาเลย น่าสงสารจริงๆนะเจ้าคะ เป็นถึงฮูหยินใหญ่ แต่สามีกลับไม่รักไม่ห่วง ก็อย่างว่านะ ใจมันดันไม่กว้างซะเอง ยุคนี้สมัยนี้ท่านแม่ทัพยศใหญ่ๆ เขาก็มีหลายเมียด้วยกันทั้งนั้น ถ้ามาเป็นกระแตะรับไม่ได้ ก็ดีแล้วเจ้าค่ะ ฮูหยินใหญ่จะได้มีเวลาคิดทบทวนเรื่องหย่าสักที จริงไหมเจ้าคะ แล้วทำไมเราต้องหย่าเนี่ยล่ะ ฮวีหลานถามออกไปด้วยท่าทางกวนๆ เหมือนไม่ใช่ตัวเธออย่างที่เคยเป็นมา แม้สุรีจะชะงัก แต่หล่อนก็ตระหนักได้ว่าฮูหยินใหญ่คงอยากจะเอาคืนเธอตามประสาคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีของตนเอง ก็แค่หนังหน้าโง่ที่ชอบเอาอารมณ์มาอยู่เหนือเหตุผล สุดท้ายหล่อนก็แพ้ทางเธออยู่ดี ก็แล้วจะมาทนทำไม ในเมื่อสุดท้ายท่านพี่ของเราก็ไม่มีวันจะกลับมาโปรดปรานท่านอย่างเมื่อก่อน ในเมื่อตัวท่านเองก็แสดงเจตนาชัดเจนว่าเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ไม่ยอมให้สามีรับดิฉันมาเป็นเมียอีกคน เพราะท่านเองก็รู้ดีอยู่แก่ใจ ว่าท่านพี่จำเป็นจะต้องมีดิฉันเพื่อช่วยต่อดวงชะตาให้กับเขา เหรอ และถ้าการที่ผู้หญิงอย่างเราอยากให้สามีรักเราเพียงแค่คนเดียวมันเป็นการเห็นแก่ตัว แล้วทำไมท่านพี่ของเจ้าถึงไม่ยอมให้เราไปมีชายอื่นที่ไม่ใช่เขาบ้างล่ะ ท่านพูดแบบนี้ได้อย่างไร นี่มันเป็นวาจาของหญิงแพทย์สยาชัดๆ อะไรกัน ข้าก็แค่เปรียบเปรย แล้วตัวเจ้าจะมาดิ้นเป็นไส้เดือนคลุกขี้เถ้าทำไม พูดไปฮวีหลานก็จิบน้ำชาไปพร้อมด้วย เราจะเอาความนี้ไปบอกท่านพี่ เชิญเลย แล้วก็ช่วยบอกมานั่นด้วยนะ ว่าเราเองก็อยากจะหย่ากับเขาเต็มทนแล้วเหมือนกัน สุหลีถึงกับชะงักเมื่อเห็นถึงความไม่ยีระในวาจาของฮูหยินใหญ่ ฮูหยินฮวีหลาน หญิงสาวที่เคยทรนงในศักดิ์ศรีของตัวเองจนไม่คิดจะต่อปากต่อคำเธอ แม้แต่สักครั้งเดียว เพราะหล่อนถือว่าตนอยู่สูงจนทำให้สุหลีได้โอกาสปั้นเรื่องใส่ความเธออยู่บ่อยครั้ง วันนี้กลับไม่หลงเหลือความเป็นฮวีหลานคนนั้นเลย แต่ตอนนี้ถ้าหยางเหวินอี้ยังไม่อยากขาดจากเรา นั่นก็ยังถือว่าเราคือหูหญินใหญ่ของโจรนี้อยู่ ฉะนั้น เธอก็ไม่ควรจะเข้ามาใช้วาจาสามหาวกับเราอย่างเมื่อครู่ เข้าใจนะฮูหยินรอง แต่ก็ช่างเถอะ เพราะการสั่งสอนมารยาทให้กับหญิงสาวชาวป่าชาวเขาอย่างเจ้า มันคงเป็นเรื่องยากฮวีหลาน ท่านว่าใครเป็นชาวป่าชาวเขา เราเป็นลูกขุนนางต่างหาก ลูกขุนนาง ลูกขุนนางงั้นเหรอ แล้วใช่ลูกขุนนางที่อุปโลกตัวเองขึ้นมาหรือเปล่า ซูหลี เรารู้ภูมิหลังของเจ้ามากกว่าที่เจ้ารู้นะ อย่าได้คิดมาโกหกเราเลย ซูหลีถึงกับชะงักกับประโยคสุดท้ายที่หูหยินก้มตัวลงมากระซิบที่ข้างหูของเธอเบาๆ นี่หล่อนรู้ได้ยังไง ทั้งที่เรื่องนี้เป็นความลับของเธอเท่านั้น และหล่อนเองก็พยายามปิดบังมันมาตลอด แม้แต่หยางเหวินอี้เองก็ยังไม่เคยรับรู้เรื่องนี้ หากว่าเจ้าไม่มีอะไรแล้ว ก็เชิญกลับไปเถอะ เราไม่มีอะไรอยากจะเสวนาด้วย ขอให้คุณพี่หายไวนะเจ้าค่ะ ไว้วันหลังน้องจะมาเยี่ยมใหม่ เหรอ แล้วใจจริงของเจ้าอยากจะให้เราหายไวๆจริงๆหรือเปล่า ซูลี น้องขอตัวลาเจ้าค่ะ พูดจบซูหลีก็เดินออกไปทิ้งให้เซียวผิงยืนมองเจ้านายของตัวเองอย่างงงๆ มีอะไรกับเราหรือเปล่าเซียวผิง มองอยู่ได้ ทำไมครั้งนี้ท่านถึงไม่ค่อยจะยอมคุณซูหลีเหมือนที่ผ่านมา ไม่รู้สิ เราคงอยากจะเอาคืนฮวีหลานคุณก่อนมั้ง แต่ช่างเรื่องของเราเถอะ ตอนนี้เราอยากจะอาบน้ำเตรียมชุดให้เราทีสิเสี่ยวผิง เจ้าค่ะ รับคำเรียบร้อย เสี่ยวผิงก็เดินจากไป <laughs> ย้อนอดีตมาแบบนี้ก็ไม่เลว รู้สึกจะมีอะไรสนุกๆให้ทำอีกเยอะเลยแฮะ คิดได้อย่างนั้น เธอเองก็ยิ้มออกมาอย่างเป็นสุข ไว้ฉันจะเอาคืนให้เธอเองนะ ฟู่ฮวีหลาน <laughs>